ชาวราศีมีน การเงินในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้ในช่องพลังใจดูดวง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้การเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ จะรุ่งหรือเปล่าและจะมูอย่างไรให้เงินเราปังและก็รุ่งเรืองยิ่งขึ้น เรามาดูนะครับว่าอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการคุมการเงินนะ แต่ว่ามันไปที่ทางที่ดีมีคนมาช่วยเหลือนะ ในเรื่องของการเงินมีโอกาสหลายๆอย่างเหมือนกันนะ ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของมุมช่องทางต่างๆที่จะเริ่มมีเข้ามานะครับไพ่ขึ้นว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป ในสิ่งที่เราทำมีการวางแผนในเรื่องของการเงินให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยจากการที่เรามีการจัดการกับหลายๆอย่างเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการจัดการบ้าง แต่มันก็อยู่ในทิศทางที่เราสามารถยังทำได้แล้วก็จัดการไปทิศทางที่ดีได้เลยแหละนะ ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องบางอย่างต้องมีจ่ายออกไปบ้าง มีการซื้อตรงนู้นซื้อตรงนี้ จ่ายตรงนั้นจ่ายตรงนู้นจ่ายตรงนี้ไป แต่ว่ามันก็ยังคุมที่อยู่ในฐานที่เราสามารถควบคุมการเงินของตัวเราเนี่ยให้ผ่านพ้นไปได้ ก็ไม่ถึงว่าเป็นปัญหาหนักในเรื่องของการเงินมากนักในช่วงปัจจุบันนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าหากเราควบคุมแล้วก็มีการวางแผนที่ดีคงอยู่ไว้ที่เราทำในปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดนะ มันจะทำให้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตด้วยนะครับ แต่หากเรายังชะล่าใจหรือว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง หรือว่าสนใจบ้างไม่สนใจบ้างบางทีเราก็ใช้จ่ายตามใจตัวเองเยอะเกินไปเนี่ย ก็ต้องเป็นสิ่งต้องระวัง เพราะไพ่ขึ้นเป็นสัญญาณว่าต้องระวังเรื่องของรายจ่ายส่วนตัวนี้ที่จะออกไปซะเยอะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเงินจะรั่วไหลได้เหมือนกันในสิ่งที่เกิดจากการกระทำของตัวเราเองนะครับ ดูซิว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยเราจะจัดการอย่างไรได้บ้าง ในเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการให้เรียบร้อยนะ ในเรื่องต่างๆที่มันจะเป็นการจัดการด้วยตัวของเรา แล้วก็บางอย่างมันก็อาจจะมาจากกิเลสของเรานี่แหละ ในการซื้อของในการช้อปปิ้งออนไลน์ ในการที่เราอยากได้อะไรตรงนี้อาจจะขาดความยับยั้งชั่งใจในเรื่องของใช้จ่ายในบางเรื่องบางอย่างอยู่ มันก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของการเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราปรับในเรื่องของการเงินในการที่เราจัดสรรกับหลายๆอย่างให้มันดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผนให้เรียบร้อย ให้มันไม่เกิดรอยรั่วในเรื่องของการเงินที่มันเพิ่มเติมนั่นเอง และเราก็สามารถทำได้นะไพ่ขึ้นว่ามันต้องมีวินัยกับตัวเองนิดนึงในเรื่องของการจัดการนะจัดสรรในเรื่องของการเงินของตัวเราให้มันไม่เกิดผลร้ายหรือผลเสียที่มันมีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะจัดการหรือผ่านพ้นไปได้ ก็อยู่ที่ว่าตัวเราจะวางแผนจัดการในเรื่องของการเงินอย่างไรมากกว่านะครับ เรามาดูซิว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้การเงินมีความปังมากขึ้นนะดีมากขึ้นกว่าเดิมมาดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการวางแผนให้เรียบร้อยนะในเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะจัดการได้แต่ไม่มีความกังวลมีความกลัวบางทีมีอีโก้บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันสามารถทำได้ปัญหาไม่ค่อยมีอะไรบางทีเราคิดชะล่าใจตัวเองจนเกินไปทำให้มันหลงลืมและผิดพลาดกับการบริหารการเงินบางอย่างมันทำให้มันเกิดการสูญเสียเงินในการลงทุนในการใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่ามันจะเกิดการใช้จ่ายตามอารมณ์ตัวเองเนี่ยไอ้ความรุ่งเรืองต่างๆเนี่ยมันก็ถูกขัดหรือผัดออกไปนั่นเองนะครับดังแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือกับตัวเราในเรื่องของการเงินอย่างเช่นการลงทุนการเอาเงินเข้ามามีการทำให้เงินมันเพิ่มพูนงอกเงยมากขึ้นแต่บางทีเรามีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปอะไรมากนักมันเลยอาจจะเสียในเรื่องของโอกาสบางอย่างที่มันอาจจะได้รับอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าไอ้ความรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินมันจะมีคนมาให้เงินให้ทองกับเราแต่เรากลับปัดมันออกไปอันนี้มันต้องเกิดจากการตัดสินใจของตัวเราและตอนเกิดจากการวิเคราะห์ของตัวเราด้วยนะครับจะได้ โอกาสต่างๆจะได้ไม่หายไปในสิ่งที่เราอาจจะคิดง่ายไปหน่อยในบางเรื่องนะครับเรามาดูซิว่า เทพเทวานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราในเรื่องของการเงินบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะไพ่ขึ้นเป็นจิตใจความคิดของตัวเราการดลจิตดลใจการ ดลจิตดลใจให้ไปทิศทางที่ดีในเรื่องของการเงินมากขึ้นเราอาจจะไปอธิษฐานนะในเรื่องของการขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีเงินทองมีเงินตรามากขึ้นนะครับแล้วก็สมหวังมากขึ้นในเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในสิ่งสำคัญเนี่ยไพ่ขึ้นว่า เราต้องรู้จักทำบุญแล้วก็รู้จักการสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยเพื่อจะส่งเสริมให้มีจิตใจที่มีความนิ่งสงบมากขึ้นแล้วก็มีสติปัญญาเสริมในเรื่องของจิตใจของตัวเราเวลาตัดสินใจทำอะไรการขยับขยายการทำงานการหาเงินการมีเงินเพิ่มเติมมีคนให้โอกาสต่างๆมันจะได้ไม่หลุดลอยหายไปนั่นเองดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเราด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการที่เรากระตือรือร้นในการทำหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์ของตัวเราเนี่ยมันก็มีช่องทางมีลู่ทางของมันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการจัดสรรปรับเปลี่ยนให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสเรื่องของการเงินต่างๆเริ่มดีขึ้นนะมากๆเลยแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของตัวเราด้วยว่าไม่ให้มีรอยรั่วในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่านะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินยังมีทางออกนะแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาขนาดนั้นแต่ปัญหามันจะเกิดจากการตัดสินใจของตัวเราและการวางแผนของตัวเรามากกว่านะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างดูซิ ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันจะเริ่มมีเข้ามาเรื่องโชคลาภแต่ว่ามันเป็นความสุ่มเสี่ยงที่มันอาจจะได้ไม่เต็มที่เต็มร้อยขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับบุพกรรมต่างๆที่บางอย่างบางคนอาจจะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรบางคนอาจจะมีเรื่องของยังไม่ถึงเวลาที่จะได้โชคลาภแบบเต็มที่เต็มร้อยขึ้นอยู่กับบุญที่เราสร้างมาด้วยเช่นกันให้ตามรายแต่ละบุคคลนะครับอาจจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นว่าเอาเป็นว่าเราไม่รู้หรอกว่าเรามีโชคมากน้อยแค่ไหนนะตามแต่ละบุคคลเพราะคนเกิดราศีนี้ก็อาจจะมีหลากหลายคนถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่จึงบอกว่าให้เราตั้งจิตทำจิตใจให้นิ่งๆเข้าไว้ทำจิตใจให้ไม่เครียดง่ายไม่ทุกข์ง่ายหรือว่าไม่คิดมากจนเกินไปทำจิตใจผ่องใสเอาไว้แต่ช่วยเสริมนะจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภให้ดึงดูดโชคลาภเนี่ยเข้าหาตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเรามาดูซิว่าเทพเทวาว่าอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องโชคลาภเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมไพ่ขึ้นว่าให้ทำบุญนะครับชัดเจนมากไปทำบุญสร้างกุศลตัวเองเพื่อเสริมโชคเสริมลาภของตัวเราให้มีชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็ระวังเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อย่างที่บอกไปว่ามันมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่มาตัดรอนในเรื่องของโชคลาภของเราเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราทำบุญแล้วเราก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเทพเทวาที่ปกปักรักษาในไพ่คือเป็นเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราและเราจะได้รับในเรื่องโชคลาภอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นแล้วไม่มีอะไรที่มาตัดรอนนะหรือทำให้ฉุดในเรื่องของโชคลาภของตัวเราเนี่ยให้มันไม่มีนะครับอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะในเรื่องของการทำในหลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเราทำให้เต็มที่ก็แล้วกันแล้วก็ไม่ต้องไปภาวะวงนะกับเรื่องของโชคลาภจนเกินไปบางอย่างมันถึงเวลาก็จะได้แต่เราอยู่ในฐานของการทำคุณงามความดีของตัวเราก็จะทำให้เรื่องโชคลาภเนี่ยมันดึงดูดเข้าหาตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสเรื่องโชคลาภก็มีมาเหมือนกันแต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจความรู้สึกของตัวเราแล้วก็ทัศนคติความคิดต่างๆให้บวกๆเข้าไว้ก่อนก็แล้วกันจะได้มีพลังใจมีพลังจิตที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีความสุขและโชคลาภจะดึงดูดเข้าหาคุณเองเป็นพลังใจให้ครับเลขมงคลหรือ Lucky Number ของชาวราศีมีนดูสิว่าจะเป็นเลขอะไรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ปั๊บไพ่ขึ้นเลข4เลข5นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข3เลข1เลข3เลข1เลข4เลข5เป็นเลข Lucky Number ของเราในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมให้เราเกิดความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะแล้วผู้ใหญ่เมตตาด้วยคนช่วยเหลือค้ำจุนอุปถัมภ์อย่างดีเลยแหละนะครับสามารถนำเลขเหล่านี้นำมาทำ wallpaper ส่วนตัวของตัวเราก็ได้หรือจดเลขนะเป็นเลขแบบกระดาษเล็กๆก็ได้ง่ายๆแล้วก็ใส่ในกระเป๋าสตางค์ไว้หลังโทรศัพท์ได้ทุกอย่างเลยเป็นการเสริมโชคเสริมผู้ใหญ่เมตตามีอำนาจบารมีเพิ่มขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้นะ